เออฝนตกฝนตกมันก็จูเย่ ป้ามั้ง พอแล้วมั้ง ฮะ รู้ป่ะมันก็จุดด้วยอะไรกันมาเหรอ ฮะ เนี่ยแล้วมันได้อะมันล้อมก็จุดด้วยแหละ ฮะ นี่ เนี่ย มามามาแล้ว เนี่ยชื่อการโชว์นั่นชื่อฝนตกมากเลยครับ ดู เออมันก็จุดได้เลย เออมันก็จุดนั่นเหรอ เออ เออเออ เอออย่างนี้ เออ ฮักเออ นี่ เออรูปมาเหรอ นี่มาเดียแกเดียกะกับบัวมาได้เบี้ย นี่มาได้เดียดีเหรอเดียดีแก เลยมันได้แต่ลอยเบา เดโตลอโตมาเดกันยังถูโตเหรอ เออนี่ นี่ฝนตกครับ ฝนตกมากเลยครับใส่ปุ๋ยครับข้าวโพดข้าวโพด เออ โอ้ยจูรมั่วอย่างไรมึงอะ แต่แค่คืนอะไรพันเรื่องไงวะนี่แหละไม่หรอ ดูครับดูบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศ ฝนตกทุกวันเลยครับ นี่ อะไรใครปุ๋ย ดูบรรยากาศครับผม วันนี้ใส่ปุ๋ยครับ ดูน้ำไหลหลัก เออที่ไงแต่ละปุ๋ยแล้วมันก็จู้เราสนิทเลยเรา วันนี้กันนี่ <laughs> จู้ วันนี้ก่อนกันหรอ ดูมันดูไปนะครับ